สวัสดีค่ะเช้านี้มาดูคุณครูปกรณ์ทำอะไรคะ
ฮะ
นั่งทำอะไร
อ้าวมีคนแอบถ่ายบ่ คนแบล็กเมล์
<laughs> กำลังดึงต้นมันเทศ อันนี้สีอะไรปะ
เรื่อง อันนี้สีส้ม
สีส้ม
เรื่องของมันครับ
เรื่องของมัน อ๋อ โอเคค่ะ เรื่องของมัน ปล่อยมันไปงั้น
คราวนี้ เรามาดูเรื่องของมัน อันนี้จะเอาไปให้ย่าครับให้อา ก็เลยไม่ได้พิถีพิถันเอาแบบนี้เลยครับ
เอาไปเป็นพันธุ์ปลูก
ไม่เป็นพัน ปัญหาคือยัดใส่ได้ไหมเนี่ย
สู้ๆฮึบฮึบ
ย่า ข้างนู้น บอกว่าอยากได้นี่ครับ ยัดใส่เลย
เยอะไหม
ไม่ถึง เวลาไปปลูกเวลาไปปลูกก็จะ เด็ดเอาแบบนี้เลยครับนี่ ก็ม้วนม้วนม้วน
เอาไปปลูก หมุนเอาไปปลูก
แล้วก็ฝังลงดินแค่นั้น
ผมก็ปลูกเหมือนกัน <laughs> ที่บ้าน
ข้อแตกต่างการม้วนกับไม่ม้วนล่ะ
การลงหัวครับ
คนละอย่างกันเนาะ
การลงหัวอ๋อ
มันจะเยอะกว่า
ถ้าเราม้วนการลงหัวมันจะได้เยอะกว่าใช่ไหมคะ
ถ้าเราม้วน ถ้าเราม้วน ลำต้นมันจะนะครับถ้าเราม้วนไอ้บริเวณข้อมันจะสัมผัสพื้นมากกว่ากัน แล้วการลงหัวมันจะเยอะ แต่ถ้าเราฝังลงอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะโดนแค่นี้สมมติว่าเราฝังแค่นี้มันก็จะโดนแค่นี้ แต่ในขณะเดียวกันไอ้ปล้องบริเวณที่มันจะออกรากเป็นแบบนี้นะ อนาคตพวกนี้จะเป็นหัวมัน
อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่พิถีพิถันนะครับนี่ยัดใส่เลย
ยัดใส่เลย
อืม
เดี๋ยวค่อยไป แบ่งอีกทีเนาะ
อ่า
ที่ทรงผมก็ปลูก
จะมีรอยแยก
เรามาดู
อืม
ไหนรอยแยกยังไง
นี่รอยแยกแบบนี้นี่นี่นี่ ถ้าเป็นแบบนี้คือหัวมันอยู่แถวนี้แหละนะครับมันมันมันจะสังเกตง่าย ถ้าเป็นหน้าแล้งมันจะขุดง่ายเพราะว่าเราจะเห็นรอยแยกปุ๊บ ถ้าเห็นรอยแยกปุ๊บขุดเลยครับ เจอแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เจอแล้วนี่ แต่ปัญหาก็คือ ดินมันอาจจะแข็งหน่อย ถ้าเป็นนี่
ว้าว
มันม่วงมันม่วง
มันม่วงนะคะเนี่ย
มันสีม่วงมันหวานญี่ปุ่นครับนี่ มันม่วงมันจะใช้ระยะเวลาในการที่จะลงหัวนานหน่อยนะครับ ถ้าเป็นมันสีส้มที่เราขุดเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับผมบอกว่ามันขุดง่ายถ้าเป็นในเรื่องของ หน้าแล้งเพราะว่ามันจะดินมันจะแตกออกแล้วเราก็จะเห็นนี่ครับ นี่ จะหวานนะครับถ้าเป็น มันฤดูแล้งเนี่ย อืม
หัวใหญ่เลยค่ะ
หัวใหญ่ครับหัวใหญ่
โอ้ โอ้ว้าวมาก
ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนจะใหญ่กว่านี้ครับโอ้นี่ <laughs> ปอมปอม
ป้อมป้อม
อืม อันนี้ก็ขุดเมื่อวาน
ขุดละเมื่อวานได้ขนาดนี้ละ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ
เยอะแล้วครับ
เยอะแล้ว กินวันละนิดวันละหน่อย อร่อยดี
ทีนี้ก็จะ เอาต้นพันธุ์ไปให้ย่าครับ
ค่ะอันนี้เราต้องกำลังมาเอาต้นพันธุ์ให้ย่าไปปลูกต่อนะคะ
ดึงเลยครับ นี่ทางนี้โอ้มาดูทางนี้มาดูทางนี้
โอเค โอเค
นี่นี่นี่ เห็นไหมครับนี่เห็นหัวมันไหมนี่
เห็นเห็นค่ะ
อืม ทางนี้ก็มาลงหัวเหมือนกันนี่
ทำไมไม่เอาเสียมขุดล่ะครับ
อันนี้อยากให้ดูครับอยากให้ดูครับ
อ๋ออยากให้ดูอ่ะอ่ะโชว์ก่อนนะคะ
อืม แต่จากนั้นเดี๋ยว ดูการลงหัวครับ
ขุดต่อแล้วนะคะ มาดูการลงหัว
มาดูด้านข้างครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้ครับ
โอ้
อันนี้เป็นมันสีม่วงนะครับมันหวานญี่ปุ่น จะลงแบบนี้ จะไว้อีกสัก ระยะหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ขนาดนี้คือ
กำลังพอดีเนาะ
กำลังพอดีแล้วนะครับ
ค่ะ ใหญ่มากกว่านี้ก็แบบมัน
มัน
ลูกใหญ่เกิน ก็ขนาดเล็กๆขนาดนี้
ใหญ่เกิน
ผู้หญิงเราก็กินสักลูกสองลูกก็อิ่มแล้วอะค่ะ
มันใหญ่เกินสองคือมันจะมีแมลงเจาะ
อ๋อ
มันเส้นดินครับภาษาอีสานเรียกว่าเส้นดินภาษาไทยคือปลวกแดง ครับ
โอเค
นี่ครับเห็นไหมครับเวลาเวลามันลงมันจะลงตามข้อหัวมันจะลงตามข้อนะครับ
วัน อืม นี่คือสาเหตุที่เราต้องม้วน
ถ้าเกิดว่าเราม้วนอ่าถ้าเราม้วนปุ๊บ โอกาสที่มันจะลงหัวเยอะมันก็จะมาก
ค่ะ โอเคนะคะ เป็นทริปดีๆจากอาจารย์ปกรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ
ยาวไปเรื่อยๆครับ ลงได้เป็นกระสอบเลยครับ